วันนี้มากินขนมปังสี่สี ไปเริ่ม ตัวหน้า โอ้โห คนเยอะจริงๆ เยี่ยม ได้ปุ๊บ นั่งโต๊ะในเลย ว้าว
สอง
นั่งไม่ถึง1 นาทีของลงแล้ว เยี่ยมจริงๆ โอ้
ตัวมัด
ไม่ถึง1 นาทีของลงเต็มโต๊ะเลย ว้าว